สวัสดีอาจารย์ประจำวิชา กระผมนายไกรสิทธิ์คำเกต นักศึกษาวทบ 1.1A สาขาพืชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลกนะครับ วันนี้กระผมจะมาพูดเรื่องเกษตรปลอดภัย สำหรับเกษตรปลอดภัยนะครับ ก็ทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับ เนื่องจากในสภาพปัจจุบันนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรของประเทศ มีการพึ่งสารเคมีในปริมาณมาก จนเกินความจำเป็นนะครับที่พืชต้องการทำให้เกิดสารตกค้างในผลผลิตมาก และสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ผลผลิตไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งในปี 2548 ถึง 2550 นะครับ รัฐบาลจึงมีการกำหนดนโยบายการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้ในการใส่พืชผักนะครับ จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงการผลิต โดยให้ลดหรือเลิกใช้สารเคมีมาใช้สารอินทรีย์แทน หรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ และให้มีการรณรงค์ใช้ความรู้ปฏิบัติการและสารชีวภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับ แก่เกษตรกรนะครับ เพื่อให้เกษตรกรนำสารอินทรีย์ที่ได้หรือปุ๋ยชีวภาพที่ได้นะครับ ไปฉีดพ่นในศัตรูพืชผักให้ปลอดจากสารเคมีนะครับ จะได้ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพและส่งออกนอกประเทศได้อย่างปลอดภัยและมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับทำให้เกิดดุลการค้าที่ดีนะครับ แล้วก็เกิดความเจริญต่อการตลาดและราคานะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ เพื่อให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพในการเกษตรและสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติการอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ข้อที่ 2 เพื่อให้เกษตรกรมีผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ปลอดภัยไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ หรือที่เหลือจากการส่งออกนะครับ ภายนอกประเทศนำมา จำหน่ายภายในประเทศและรับประทานภายในครัวเรือนได้ครับ 3. เพื่อแก้ปัญหาความยากจนโดย จำหน่าย ออกนอกประเทศตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และเกิดการ ออมเงินที่ได้จากรายได้จากการขายผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ทำให้มีเงินเก็บ ไว้ ใช้ ในยามจำเป็นนะครับ แล้วก็ เกิดการออม แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับสำหรับวันนี้การ บรรยายของผมเรื่องเกษตรปลอดภัยก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ